สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจอม อาร์ พี ซี ก็สำหรับวันนี้ใครกำลังตามหารถกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้อยู่ทุกคน วันนี้เอาเข้ามาแล้ว แล้วบอกเลยว่ารถคันนี้ออปชั่นโคตรครบกับเจ้า MG EXTENDER ตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ Grand X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง สีดำสภาพแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะรถหน้าตาดุๆเท่ๆนะครับออปชั่นครบๆตัวไฟหน้านี้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ด้วยนะ บอกเลยว่าหน้าตาตัวรถโคตรเท่นะครับอ่ะแล้วดูในส่วนของตัวภายในตัวรถคันนี้กันบ้างนะทุกคนเนาะบอกเลยว่าออปชั่นให้มาโคตรครบนะครับเนาะพวงมาลัย multifunction นะครับมีในส่วนของตัวจอมาให้ด้วยเนาะเกียร์ออโต้นะครับแบบนี้เลยนะครับ push start นะใครกำลังตามหารถกระบะสี่ประตูออปชั่นครบๆอยู่เนาะสภาพดูดุๆดันๆเท่ๆแบบนี้นะทุกคนเนาะมาดูเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพรถโคตรใหม่โคตรสวยเลขไมล์ไม่เกิน ห้าหมื่นนะทุกคนสำหรับคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นไปแค่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเท่านั้นครับถ้าเครดิตของลูกค้าเนาะแล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์แล้วก็ทางเราไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะครับหากใครสนใจรีบต่อเข้ามานะครับถ้าใครชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ